เมญ่า นนธวรรณ ลูกหนึ่ง ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์รอบสอง บอกเลยว่าต้องขอแสดงความยินดีกับอดีตนางงามคุณแม่ลูกหนึ่ง เมญ่า นนธวรรณ หลังจากที่แฟนหนุ่มชาวต่างชาติเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้น ล่าสุดสาวเมญ่าได้ควงว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อจัดงานแต่งอย่างอบอุ่น เรียบง่ายริมทะเล ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกค่ะ โดยมีลูกชายน้องเบรินและครอบครัว รวมไปถึงบรรดาเพื่อนคนสนิททั้งในวงการและนอกวงการมาร่วมเป็นสักขีพยานรักกันอย่างมากมาย ก่อนที่ช่วงค่ำคืนจะมี after party ริมทะเล บ่าวสาวม่วนจอยกันสุดๆค่ะ